สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับครูลิฟอีกแล้วนะครับกับรายวิชาภาษาไทยนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะพบกับเรื่องบทพากย์เอราวัณนะครับก่อนที่เราจะไปเรียนนะครับเราก็ต้องมารู้ก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับสิ่งที่เราจะเรียนเนี่ยนะครับนักเรียนจะได้อะไรบ้างนะครับ วันนี้นะครับนักเรียนจะต้องสรุปเนื้อหาวรรณคดีวรรณกรรมและวรรณกรรมท้องถิ่นในระดับที่เป็นไงลูก advance ขึ้นในระดับที่ยากขึ้นนะครับสามารถสรุปได้ มาเข้าสู่บทเรียนกันเลยครับ มาสู่กิจกรรมนำเนื้อเรื่องนะครับนักเรียนคิดว่าตัวละครในภาพนะครับเป็นตัวละครใดในเรื่องบทพากย์เอราวัณ นะครับเดี๋ยวครูให้เวลาสัก5วิ ในการคิด 5 4 3 2 1 เป็นตัวละครอะไรครับ ช้างเอราวัณนั่นเองนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อกันเลยนะครับ นักเรียนคิดว่าจากชื่อเรื่องบทพากย์เอราวัณบอกถึงสิ่งใดบ้างนะครับเกี่ยวกับ บทพากย์เอราวัณนะครับให้นักเรียนทราบ บอกถึงอะไรบ้าง นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับบทพากย์นะครับเป็นบทที่แต่งขึ้นเพื่อแสดงหนังใหญ่และโขนนั่นเองนะครับส่วนเอราวัณเป็นช้างนะครับเป็นช้างนะครับที่มีลักษณะเป็นไงลูก33 เศียร เป็นยานพาหนะของ พระอินทร์นั่นเองนะครับ ดูต่อ นักเรียนเคยเห็นสถาปัตยกรรมหรือจิตรกรรมเกี่ยวกับช้างเอราวัณหรือไม่ ในปัจจุบันเนี่ยนะครับนักเรียนเคยไปสถานที่ท่องเที่ยวนะครับหรือเห็นตามหนังสือ เห็นตามเว็บไซต์มีไหมลูก เห็นจากไหนลูก นะครับนักเรียนสามารถเห็นได้จากสถาปัตยกรรมที่พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณนะครับอยู่ที่สมุทรปราการนั่นเองนะครับสมุทรปราการนะครับถ้าได้มีโอกาสไปเที่ยวนะครับก็นะครับไปศึกษานะครับลักษณะของช้างเอราวัณนะครับมีลักษณะแบบไหนนะครับ ดูต่อนะครับ น้องช้างตัวเล็กบอกว่าเอ๊ะ ช้างเอราวัณที่นักเรียนเคยเห็น มีลักษณะเป็นอย่างไร เป็นอย่างไรลูกบางคนอาจจะเคยเห็นนะครับหรือบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับเดี๋ยววันนี้ครูมีรูปภาพมาให้ดูนะครับมีลักษณะแบบนี้ แล้วบางคนสงสัยว่าตอนแรกครูลิฟบอกว่าช้างเอราวัณมี33เสียน แล้วทำไมในภาพถึงมีแค่3เสียน นะครับเขาสร้างเพื่อเป็นไงลูกให้มันสมดุลนะครับให้มันสมดุลมากยิ่งขึ้นและให้เกิดความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้จะอยู่ที่สมุทรปราการนะครับอย่างที่ครูบอกไปข้างต้นนะครับอันนี้ก็จะเป็น สถาปัตยกรรมนะครับเกี่ยวกับช้างเอราวัณนะครับ เราเข้าสู่บทเรียนกันนะครับ ให้นักเรียนอ่านบทนำเรื่องนะครับเรื่องบทพากย์เอราวัณจากหนังสือเรียนนะครับเพื่อเป็นพื้นฐานในการเรียนแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาตอบคำถามกันนะครับไปอ่านกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันนะครับ มาใครเป็นผู้พระราชนิพนธ์บทพากย์เอราวัณ นะครับถ้าอ่านบทนำเรื่องแล้วต้องตอบได้นะครับใครลูก รัชกาลที่2ชื่อว่าอะไรพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะครับรัชกาลที่2นั่นเองนะครับมาดูต่อ เพราะเหตุใดพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยจึงได้รับยกย่องจากองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติว่า เป็นบุคคลสำคัญของโลก เพราะอะไร นะครับ เพราะพระองค์ได้เป็นไงลูกทรงสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นวรรณกรรมนะครับที่ทรงคุณค่าทางวัฒนธรรมนะครับเป็นมรดกของชาติจำนวนมากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ในสมัยรัชกาลที่2ก็คือถือว่าเป็นยุคทองของวรรณคดีเลยก็ว่าได้เพราะว่ามีวรรณคดีวรรณกรรมนะครับเกิดมามากมายนะครับล้วนแต่เป็นผลงานแบบเชิงประจักษ์นะครับทำให้ ได้รับยกย่องนะครับจาก องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมนะครับแห่งสหประชาชาตินั่นเองนะครับดูต่อ บทพากย์เอราวัณแต่งด้วยคำประพันธ์ประเภทใด คำประพันธ์ประเภท กาบฉบัง16นะครับกาบฉบัง16นะครับ บทพากย์เอราวัณเป็นการบรรยายเนื้อเรื่องตั้งแต่ตอนใดถึงตอนใด ถึงตอนใดนะครับ ติ๊กตอกคิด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 ถึงตอนใดลูก บรรยายตั้งแต่อินทรชิตนะครับแปลงกายเป็นพระอินทร์นะครับ จนถึงอินทรชิตแผงศรไปโดนตัวพระลักษณ์นั่นเองนะครับ นะเนื้อเรื่องก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลงสู่เนื้อหากันนะครับดูต่อ นะครับให้นักเรียนอ่านเนื้อเรื่องย่อนะครับตอนศึกอินทรชิตจากหนังสือเรียนนะครับเพื่อนำมาร่วมกันตอบคำถามถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปอ่านกันเลยครับ มาดูการตอบคำถามนะครับสนทนาตามเนื้อเรื่องนะครับ อินทรชิตชื่อเดิมนะครับชื่อว่าอะไร ลองนึกสิอินทรชิตเนี่ยเขามีชื่อเดิมนะ ครับชื่อเดิมเขาชื่อว่าอะไร เร็วๆๆๆใครตอบได้ ครับชื่อเดิมว่า รณพักษ์นะครับรณพักษ์อันนี้คือชื่อเดิมของอินทรชิตนะครับอินทรชิตนะดูต่ออินทรชิตเป็นบุตรของใคร ดูลักษณะซิอินทรชิตเป็นยักษ์เนี่ยต้องเป็นมีเขี้ยวด้วยเนี่ยตัวเขียวๆเนี่ย นะครับเป็นลูกของใคร เป็นลูกของ ทศกัณฐ์นะครับกับนางมณโฑนั่นเอง นะครับรูปทรงเขาจะดูสง่านะครับ นะ ดูต่อ รณพักษ์นะครับหรืออินทรชิตเนี่ยได้รับพรจากใครบ้างนะครับและได้รับในรายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับมาดูกัน มานะครับเทพเจ้าคนแรกเลยนะครับ ท่านแรกพระอิศวรนะครับได้รับพรจากพระอิศวรได้อะไรมา ก็ได้ศรพรหมาสตร์มานะครับ สามารถแปลงกายเป็นพระอินทร์ได้นะครับดูต่อได้รับจากพระพรหมได้รับอะไรมาศรนาคบาศนะครับ ให้พรว่าถ้าตายก็ต้องตายนะครับถ้าตายกลางอากาศก็จะมีพานแก้วเนี่ยมารองรับไว้นะครับมารองรับศีรษะหรือมารองรับเศียรไว้นะครับไม่ให้ตกดินถ้าศีรษะหรือเศียรเนี่ยตกดินเป็นไงลูกไฟก็จะไหม้โลกนะครับเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับ ส่วนเทพเจ้าคนที่3นะครับพระนารายณ์ นะครับได้รับอะไรมาศรวิษณุปานัม นะครับแสดงว่ารณพักษ์หรืออินทรชิตเนี่ยนะครับถือว่า ได้รับพรจาก3เทพเจ้า นะครับแล้วก็ได้รับอาวุธต่างๆนะครับทำให้เป็นไงอินทรชิตก็เกิดความแบบฮึกเหิมนะครับหลงอำนาจ นะครับ เหมือนกับได้รับสิ่งที่คิดว่า ไม่มีใครสู้ได้แล้วนะครับก็เกิดความประมาทในชีวิตของตนเองนะครับก็เลยแบบ หลงละเลงนะครับเกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเองได้รับมานะครับดูต่อไป ชื่อของอินทรชิตเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไรและมีที่มาจากอะไร นะครับนักเรียนพอทราบไหมครับ อินทรชิตชื่อเดิมชื่อว่า รณพักษ์นะครับเปลี่ยนมาเป็นอินทรชิตเพราะอะไร นะครับก็เพราะว่าอินทรชิตหมายถึงผู้รบชนะพระอินทร์นั่นเอง ผู้รบชนะพระอินทร์นั่นเองมันก็ต้องมีที่มาสิที่มามาจาก นะครับรณพักษ์หรืออินทรชิตเนี่ยแผลงศรวิษณุปานัมลบกับพระอินทร์นะครับทำให้พระอินทร์เป็นไงสู้ได้ไหม สู้ไม่ได้นะครับ นะสู้ไม่ได้ทศกัณฐ์จึงตั้งชื่อใหม่ว่าอินทรชิต นะครับก็คือแปลว่า ผู้รบชนะพระอินทร์นั่นเองนะครับดูต่อนะ อินทรชิตสู้รบกับใครจนถึงแก่ความตาย สู้รบกับใครจนถึงแก่ความตาย ครับสู้รบกับ พระลักษณ์นะครับโดยพระลักษณ์ แผลงศรตัดเศียรอินทรชิตนะครับและให้องคตถือ พานแก้วนะครับรองรับเศียรไว้นะครับทำไมถึงต้องรองรับเศียร เมื่อกี้ใครฟังครูตอนแรกจะรู้เพราะว่าเดี๋ยวไฟเป็นไง ไฟไหม้โลกนะครับไฟไหม้โลกนะครับถ้าศีรษะหรือเศียรเนี่ยตกลงพื้นนะครับดูต่อ ให้นักเรียนอ่านเนื้อเรื่องย่อนะครับบทพากย์เอราวัณจากหนังสือเรียนแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาตอบคำถามกันนะครับไปอ่านกันเลยครับ มาตอบคำถามกันนะครับสนทนาตามเนื้อเรื่อง นะครับสนทนาถามตามเนื้อเรื่องบทพากย์เอราวัณมีการพรรณนาถึงสิ่งใดบ้าง มีการพูดถึงสิ่งใดบ้าง นะครับ ถ้าเราอ่านเนื้อเรื่องแล้วเราต้องตอบได้ นะครับพรรณนาถึงเรื่องอะไรบ้างลูก พรรณนาถึงความงามของช้างเอราวัณ นะครับรวมถึงความยิ่งใหญ่ของกองทัพอินทรชิตนะครับความงดงามของธรรมชาติยามเช้านะครับแล้วก็รวมถึงความยิ่งใหญ่ของเป็นไงของอะไรลูกของกองทัพพระรามนั่นเองนะครับก็เป็นการพรรณนานะครับถึงความยิ่งใหญ่ความอลังการนะครับดูต่อ ควานช้างของอินทรชิตชื่อว่าอะไรแล้วก็แปลงกายเป็นอะไร นะครับแปลงกายเป็นอะไรอันนี้ง่ายมากเลยนะครับชื่อโลทันสารถีนะครับแปลงกายเป็นเทพบุตรนะครับเพื่อไม่ให้ใครเนี่ยรู้นะครับว่าแปลงกายลงมานะครับก็เลยแปลงกายเป็นเทพบุตรนะครับมาเป็นควานช้างนะครับดูต่ออินทรชิตใช้วิธีการใดต่อสู้กับพระลักษณ์ ใช้วิธีการใดต่อสู้กับพระลักษณ์ ครับถ้าใครอ่านเนื้อเรื่องแล้วต้องตอบได้ นะครับ ใช้วิธีการใดลูก แปลงกายเป็นพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณทำไมถึงทรงช้างเอราวัณล่ะ เพราะว่าช้างเอราวัณเป็น ยานพาหนะของพระอินทร์นะครับเพื่อเป็นการเนียนจะแปลงเป็นพระอินทร์เลยก็ไม่ได้ถูกไหมลูก ก็ต้องแปลงกายเป็นพระอินทร์แล้วก็ทรงช้างเอราวัณนะครับจะได้คนจะได้เชื่อถือนะครับว่าเฮ้ยเนี่ยพระอินทร์ตัวจริง นะครับลงมานะครับแล้วก็สั่งให้ยักษ์เป็นไงลูกระบำรำฟ้อนนะครับให้พระลักษณ์เคลิบเคลิ้ม นะครับแล้วก็ ในที่สุดก็เป็นไงพระลักษณ์ก็โดนศรพรหมาส นะครับของอินทรชิต นะครับเป็นการ หลอกล่อ ด้วยความสวยงามนะครับหลอกล่อด้วยความสวยงามของ ช้างเอราวัณนะครับนะดูต่อนะครับ นักเรียนอ่านบทพากย์เอราวัณจากหนังสือนะครับแล้วก็เดี๋ยวร่วมกันตอบคำถามนะครับไปอ่านกันเลยครับ นะครับหลังจากที่เราไปอ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันนะครับ คำถามก็คือช้างเอราวัณมีลักษณะเป็นอย่างไร มีลักษณะเป็นอย่างไร นะครับ บางคนอาจจะงงๆอยู่นะครับว่ามีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับมีเสียนกี่เสียนนะครับเดี๋ยววันนี้ครูมีวิดีโอให้ดูนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
บทพากย์เอราวัณ พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย อินทรชิตบิดเบือนกายิน เหมือนองค์อมรินทร์ ทรงคชเอราวัณ ช้างนิรมิต ฤทธิแรงแข็งขัน เผือกผ่องผิวพรรณ สีสังสะอาดโอลา33 เสียนโสภา เสียนหนึ่งเจ็ดงา ดังเพชรรัตรูจี งาหนึ่งเจ็ดโบกขรณี สะหนึ่งย่อมมี เจ็ดกออุบลบันดาล กอหนึ่งเจ็ดดอกดวงมาน ดอกหนึ่งแบ่งบาน มีกลีบได้เจ็ดกลีบพกา กลีบหนึ่งมีเทพธิดา เจ็ดองค์โสภา แน่งน้อยลำเผานงพาน นางหนึ่งย่อมมีบริวาร อีกเจ็ดเยาวมาน ล้วนรูปนิรมิตมารยา จับระบำรำร่ายสายหาม ชำเลืองหางตา ทำทีดังเทพอัปสร มีวิมานแก้วงามบวร ทุกเกตกุญชร ดังเวชัยยันอมรินทร์
หลังจากที่เราดูวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าช้างเอราวัณเนี่ยนะครับมีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ ลักษณะของช้างเอราวัณนะครับมีกายสีขาวนะก็คือแบบมีผิวนะครับเป็นสีขาวเหมือนสีของหอยสังนะครับสีสังนะแล้วก็มีเศียรที่งดงามกี่เศียรลูก33เศียร1เศียรมี7กิ่งอะไรกิ่งล่ะกิ่งไม้หรอใช่ไหม ไม่ใช่นะครับก็คือ1เศียรมีงา7กิ่งนะครับงาเขาเรียกลักษณะนามว่ากิ่งนะลูกงดงามเหมือนเพชรอะไรงดงามเหมือนเพชร งานะครับงางดงามเหมือนเพชรนะครับงาแต่ละกิ่งมีสระบัวนะครับมีสระบัวอยู่ในงานะ7สระ และแต่ละสระมีกอบัว7กอนะครับและแต่ละกอมี อะไรลูก มีบัว7ดอกนะครับและแต่ละดอกมี7กลีบนะครับ แต่ละกลีบมี7เทพธิดานะครับมีเทพธิดาอยู่7องค์นะครับเทพธิดาประจำกลีบ แล้วก็เทพธิดานั้นก็มีบริวารนะครับเป็น อะไรลูกเป็นสาวน้อยนะครับงดงามอยู่7นางด้วยกันจำได้ไหม นะครับจำได้ไหมต้องจับ keyword ให้ได้นะลูกว่าอะไรมาก่อนมาหลังนะครับนะแล้วก็จำตัวเลขให้ได้นะครับดูต่อนะครับเศียรช้างเอราวัณทุกเศียรมีลักษณะที่เกี่ยวข้องกับพระอินทร์อย่างไร นะครับถ้าเราได้อ่านเราจะต้องรู้ นะครับ อะไรนะมีวิมานแก้วงามบวร อะไรนะลูก ตรงนั้นแหละ นะครับ เกี่ยวข้องกับพระอินทร์อย่างไรนะครับเขาบอกว่ามีวิมานที่เป็นไง นะงดงามเหมือนวิมานของพระอินทร์นั่นเองนะครับอันนี้คือสิ่งที่เกี่ยวข้องของพระอินทร์ นะครับดูต่อนะครับตัวช้างเอราวัณประดับด้วยอะไรบ้าง มันต้องอลังการนะครับมันต้องประดับด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตัวช้างเอราวัณประดับด้วยแก้วนะครับ9ประการมีพลอยโกเมนนะครับสีแดงเข้ม เป็นเครื่องคล้องโคนหางนะครับตรงหางช้างนะครับเครื่องผูกช้างทั้งหลายถักทอด้วยสายที่ทำจากทองนะครับตาข่ายหน้าช้างร้อยด้วยเพชรอันงดงามนะครับแล้วก็มีผ้า นะครับคลุมตรงตะพองช้างแล้วก็มีผู้ห้อยนะครับบริเวณหูทุกหูนะครับ ดูต่อ นะครับ อินทรชิตจัดทัพอย่างไรกองทัพนะครับกองทัพอินทรชิตเป็นอย่างไรนะครับถ้าจะอธิบายง่ายๆนะครับก็ เขาจัดกองทัพนะครับให้แสดงถึงความยิ่งใหญ่ นะครับไปด้วยทหารทั้ง4เหล่า ทหารของอินทรชิตนะครับแปลงกายเป็นเทพแล้วก็อมนุษย์อมนุษย์คืออะไรลูก อมนุษย์อะไรที่ขึ้นต้นด้วยอะแปลว่าไม่ อมนุษย์ก็คือไม่ใช่มนุษย์นะครับไม่ใช่มนุษย์นะครับมีอะไรบ้างทัพหน้าคือเทพารักษ์ ทัพหลังคือครุฑ กินนรนะครับแล้วก็นาคปีกขวาคือคนธรรพ์ นะครับปีกซ้ายคือวิทยาธร นะครับก็คือจัดให้ มีความอลังการแล้วก็หลากหลายนะครับเพื่อเป็นไงลูกหลอกล่อให้พระลักษณ์เชื่อนะครับว่าอันเนี้ย นะครับคือพระอินทร์จริงๆนะครับไม่ใช่อินทรชิตนะครับไม่ให้ใครจับได้นะครับดูต่อในบทพากย์เอราวัณเมื่อพระรามตื่นจากบรรทม บรรยายถึงสัตว์ชนิดใดบ้างแล้วก็บรรยายว่าอย่างไร นะครับ บรรยายถึง นะครับอากาศยามเช้านะครับมีฝูงผึ้งเป็นไงลูก มาตอมเกสรดอกไม้นะครับมีนกดูว่าว นกดูว่าวคือนกอะไรก็คือนกกาเหว่านั่นเองส่งเสียงร้องนะครับเร่งดวงอาทิตย์ ก็คือหมายถึงว่าส่งเสียงร้องยามเช้านะครับไก่ขันเป็นไงก้องไปทั้งป่านกนานาชนิดก็ส่งเสียงร้องนะครับเสียงดัง เขาบรรยายถึงบรรยากาศยามเช้านะครับของบริเวณที่พระรามเนี่ยบรรทม นะครับดูต่อมีการพรรณนาความยิ่งใหญ่ของกองทัพพระรามอย่างไรบ้าง นะครับดู นะครับบรรยายว่ามีรถประดับด้วยแก้วแวววาว นะครับเหมือนกับแสงดวงอาทิตย์ นะครับนักเรียนเห็นภาพไหม แสงมันจะประมาณไหนล่ะ นะครับก็คือสว่างเลยล่ะนะครับดูต่อเสียงประโคมและเสียงโห่ร้องเอาชัยของทหารเนี่ยเป็นไงดังลั่นทำให้พื้นแผ่นดินเนี่ยสะเทือน นะครับ นะภูเขาทั้งหลายต่างเอ็นเอียง เหมือนกับเป็นไงทำความเคารพต่อพระรามนะครับนะถ้านักเรียนอ่านดีๆนะครับในคำตอบในตัวอย่างคำตอบครูนะครับมันจะแทรกไปด้วยโวหารต่างๆอย่างเช่นเสียงประโคมเสียงโห่ร้องเอาชัยดังสนั่นทำให้แผ่นดินสะเทือนที่จริงแล้วมันเป็นไปได้ไหมแผ่นดินสะเทือนเนี่ยแค่เสียงคนเนี่ย นะครับมันเป็นไปไม่ได้มันคืออะไรลูกอติพจน์ มันคือการกล่าวเกินจริง นะครับใช่ไหม นะครับ ก็คือเป็นการกล่าวเกินจริงแต่เป็นการกล่าวเพื่อให้เห็นภาพความอลังการของกองทัพพระราม นะครับอย่างอันที่3เนี่ยภูเขาทั้งหลายต่างเอ็นเอียง นะครับ เหมือนกับ ทำความเคารพต่อพระรามอยู่อันนี้เป็นโวหารพระภพประเภทใด บุคลาธิฐานนะครับหรือบุคคลวัตใช่ไหมทำสิ่งที่ไม่มีชีวิตให้มีกิริยาท่าทางเหมือนกับมนุษย์นะครับเหมือนกับมนุษย์ภูเขาเคารพได้ไหมไม่ได้ นะครับแต่เขาบรรยายนะครับให้เห็นความอลังการ นะครับความน่าเกรงขามของพระรามนั่นเองบรรยายให้เห็นภาพนะครับดูต่อฝูงสัตว์พากันตกใจวิ่งหนีซ่อนตัวเมื่อได้ยินเสียงกองทัพ อันนี้ก็บรรยายนะครับว่ากองทัพมันยิ่งใหญ่อะนะครับจนสัตว์เนี่ยเป็นไงวิ่งหนีนะครับ ลูกครุฑลูกของครุฑนะได้ยินเสียงอันกึกก้อง นะครับของกองทัพพระรามจึงตกใจพัดตกลงมานะครับพัดตกลงมา จากต้นงิ้วนะครับวิมานฉิมพลีนะครับหรือต้นงิ้วนั่นเองนะครับพัดตกลงมาความรุนแรงความแบบสั่นสะเทือนนะครับ เสียงสนั่นของกองทัพทำให้นกหัสดีลิง ตกใจนะครับปล่อยช้างที่คาบมาเนี่ย นกมันต้องตัวใหญ่ไหมล่ะ นะครับถึงคาบช้างได้นะครับตกใจแล้วก็ปล่อยช้างที่คาบลงมาสู่พื้นดินนะครับอันนี้ก็เป็นการบรรยายนะครับเป็นการพรรณนาถึงกองทัพของพระรามนั่นเองนะครับนักเรียนพอเห็นภาพไหมว่ากองทัพมันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน นะครับพอเห็นเนาะ ดูต่อนะครับ นี่เขาบอกว่าพระลักษณ์พลั้งพลาดนะครับต้องศรพรหมาสตร์ของอินทรชิตเพราะอะไร นะครับถ้าใครฟังครูตอนแรกนะครับจะทราบว่าเฮ้ยพระลักษณ์เนี่ย นะครับ หลงไปกับสิ่งใดของอินทรชิต นะครับ เขาเป็นไงลูก หลงไปกับ นะครับเคลิบเคลิ้มไปกับ ความ งดงามนะครับของขบวนของช้างเอราวัณนะครับของนางรำที่ไล่ลำรอบช้างเอราวัณนะครับจนเป็นไง จนเกิดความประมาทในตัวเองนะครับ แล้วก็ เป็นไงลูกไม่ได้ทันระมัดระวังตัวนะครับจึงถูกศรพรหมาเนี่ยสังหาร นะครับ ดูต่อครับต่อไปนะครับครูให้นักเรียนร่วมกันวิเคราะห์และก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่อ่านเพื่อเป็นไงแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับมา การพัฒนากองทัพของอินทรชิตกับกองทัพพระรามมีความแตกต่างกันอย่างไร นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีความแตกต่างอย่างไรนะครับ กองทัพของอินทรชิตเน้นการพรรณนาความงามของกองทัพ นะครับนะเป็นบทพรรณนาช้างเอราวัณที่ยิ่งใหญ่ นะครับอัศจรรย์แล้วก็งดงามไปด้วยการตกแต่ง นะครับบนเป็นไงลูกบนเรือนร่างบนตัวช้างนะครับเขาจะเป็นการอธิบายว่าตรงนี้ประดับด้วยอันนี้อันนี้อันนี้นะครับเป็นการลงรายละเอียด นะครับเพื่อให้เห็นว่าช้างเอราวัณเนี่ยมีความงดงาม นะครับแล้วก็บรรยายถึงกองทัพนะครับที่ประกอบไปด้วยเทพนะครับหรืออมนุษย์ นะครับของอินทรชิตนั่นเองนะครับส่วนของกองทัพพระรามนะครับเน้นการพรรณนาถึงความยิ่งใหญ่ น่าเกรงขามนะครับเพราะว่าอะไรลูกเห็นได้จากการบรรยายถึงเสียงโห่ร้อง นะครับเอาชัย นะครับทำให้แผ่นดินเป็นไงสะเทือนเปรียบเทียบจาก สิ่งที่อยู่รอบๆตัวนะครับหรือสิ่งที่ นะครับ เวลาพระรามเดินผ่านกองทัพพระรามเนี่ยผ่านไปเนี่ยตรงนั้นบริเวณนั้นเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเขาจะมีการบรรยายถึงเหตุการณ์นะครับณตรงนั้นนะครับดูต่อนะครับมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้แลกเปลี่ยนความคิดกันนะครับนักเรียนเคยประสบกับเหตุการณ์ใดบ้างนะครับในลักษณะที่เป็นไงหลงจากสิ่งสวยงาม ทำให้เกิดความประมาทในชีวิตนะครับเหมือนกับพระลักษณ์ อธิบายง่ายๆก็คือนักเรียนเคยเจอเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับที่เป็นการหลงเชื่อนะครับกับสิ่งที่เราชอบหรือสิ่งสวยงามหรือ สิ่งที่มา หลอกล่อเราทำให้เราเป็นไงเกิดอันตรายหรือเกิดความประมาทในชีวิตเคยไหมลูก แล้วก็ส่งผลเสียอย่างไร ยกตัวอย่างเช่น เห็นได้จากข่าว รถจับเด็กสมมติรถจับเด็กนะครับเขามีลูกอมมาล่อหลอกหรือเอาตุ๊กตามาหลอก นะครับเห็นไหมอันนี้คือการหลอกล่อจากความสวยงามพอเราเป็นไงหลงเชื่อ นะครับหลงเชื่อกับสิ่งสวยงามหรือสิ่งที่เราชอบจนเกิดความประมาทในชีวิตนะครับก็อาจจะก่อให้เกิดเป็นไงลูก สิ่งอันตรายหรือทำให้เราเกิดอันตรายได้นะครับดูต่อนะครับต่อไปนะครับครูจะให้นักเรียนช่วยกันสรุปโครงเรื่องของบทพากย์เอราวัณเป็นแผนผังความคิดนะครับแผนผังความคิดก็จะลักษณะแบบนี้นะครับ มาสรุปกันนะครับตัวละครสำคัญ มีใครบ้าง ในเรื่องนี้อินทรชิตพระรามแล้วก็พระลักษณ์นะครับ3ตัวละครหลัก นะครับ3ตัวละครหลักฉาก กองทัพพระรามแล้วก็กองทัพอินทรชิตก็อย่างที่ครูบอกนะครับตั้งแต่ตอนแรกนะครับในเรื่องบทพากย์เอราวัณจะเป็นการบรรยายถึงกองทัพทั้งสองกองทัพก็คือกองทัพของอินทรชิตและก็กองทัพของพระรามนะครับว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับลงไปที่ดีเทลเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อให้เราเนี่ยเห็นภาพนะครับเห็นภาพของกองทัพนะครับต่อมาปัญหาของเรื่องนี้เกิดขึ้นจากอะไร เกิดขึ้นจากพระลักษณ์เคลิบเคลิ้มหลงไหลความงาม นะครับของกองทัพของอินทรชิตที่ แปลงกายลงมาเป็นพระอินทร์นั่นเองนะครับเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างเรามาดูกันอินทรชิตแปลงกายเป็นพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณอันนี้คือเหตุการณ์แรกถูกไหมลูกเหตุการณ์ที่2พระรามเป็นไงตื่นบรรทม แล้วก็จัดทัพไปสู้กับอินทรชิต พระลักษณ์เห็นกองทัพของอินทรชิตแปลงกายลงมาสุคีบก็จึงกล่าวเตือนนะครับจึงกล่าวเตือนว่าอะไรลูก เฮ้ยเตือนว่าอันเนี้ย ไม่ใช่พระอินทร์ นะครับเป็นอินทรชิตนะครับเป็นการกล่าวเตือน นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าให้สังเกตสิ่งที่อยู่รอบๆตัวสิ่งที่เป็นสิ่งที่มันแปลกนะครับสิ่งที่มันผิดแปลกไปจากเดิม นะครับมันผิดแปลกไปจากเดิมนะครับ 4. พระลักษณ์เคลิบเคลิ้มกับความงามของกองทัพและการร่ายรำทำให้ถูกศรพรหมาสตร์ นะครับอินทรชิตก็ เป็นไงลูกยิงศรพรหมาสตร์ไป นะครับทำให้ใครล้มลงพระลักษณ์นะครับล้มลงกลางสนามรบนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้นะครับไม่ควรประมาท อันนี้สำคัญเลยไม่ควรประมาทและก็ไม่ควรลุ่มหลงกับสิ่งสวยงามนะครับควรที่จะมีสติ นะครับคนนี้ที่จะมีสตินะครับ นะครับ นะครับสุดท้ายนะครับครูจะให้นักเรียนศึกษาบทพากย์เอราวัณเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์นะครับในชั่วโมงถัดไป นะครับโอเคเนาะนะครับอย่าลืมไป ดูนะครับบทพากย์เอราวัณเพิ่มเติมนะครับว่ามีข้อมูลอะไรบ้างนะครับในการที่จะทำให้เราทราบถึงคุณค่าต่างๆแล้วก็สามารถวิเคราะห์บทประพันธ์ต่างๆได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับในชั่วโมงนี้นะครับชั่วโมงวิชาภาษาไทยกับเรื่องบทพากย์เอราวัณนะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะครับไปละสวัสดีครับ